รับเลยเนี่ย
ก็
จ้าไม่เป็นไร
จริงๆนุ่นคุยกับคุยกับป้าโอ๋ค่ะป้าโอป้าโอเป็นคนแรกที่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 โทรมาคุยอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็อยากร่วมงานกับพี่เคนพี่หน่อยอยู่แล้วแล้วก็กับป้าโอด้วยก็เป็นผู้กำกับที่นุ่นรักแล้วก็เคารพเคยร่วมงานกันมาสองเรื่องแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็ ก็สุดท้ายคือเขาก็อธิบายเล่าให้ฟังในเรื่องราวอย่างเงี้ยก็แบบจริงๆก็น่าสนใจแต่ว่าสุดท้ายก็ขออ่านเรื่องอีกนิดนึงอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงเพราะว่านุ่นก็รู้สึกว่าถ้านุ่นอยากจะเล่นก็ต้องอยากเล่นด้วยที่แบบเฮ้ยเราอ่านแล้วเราอยากเล่นอะไรเงี้ยไม่ใช่ใครบอกแล้วต้องเล่นค่ะก็อย่างที่บอกว่าคือเรื่องมันก็สนุกนุ่นว่าถ้าเรามีโอกาสที่ได้ร่วมงานกับพี่เคนพี่หน่อยป้าโออะไรเงี้ยนุ่นว่า มันก็ดีนะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
พี่เคนบอกเป็นครั้งแรกที่พี่นุ่นมาเจอกับพี่เคนเลยด้วย
ใช่ค่ะก็มาช่องสาม <laughs> ก็พี่ป๋ออะไรอย่างเงี้ยเนอะ <laughs> ก็เหมือน ค่ะก็เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นเป็นการร่วมงานที่แบบก็ไม่ผิดหวังค่ะเคยเคยติดตามผลงานของพี่เคนมาอยู่แล้วด้วยค่ะก็พี่เขาก็เก่งอ่ะค่ะ
เพราะ พอมีเวลาเตรียมตัวน้อยอย่างเงี้ยค่ะคุณนุ่นมีความเกรงหรือกดดันยังไงไหมคะเพราะบทเรื่องนี้ค่อนข้างแซ่บอยู่เหมือนกัน
ก็อาทิตย์แรกอาทิตย์แรกก็ก็ค่อยๆปรับแต่ด้วยความที่ว่าอาทิตย์แรกเนี่ยมันก็ดราม่าเลยตั้งแต่ต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ เราก็จะแบบต้องใช้ความคิดใช้ข้างในเยอะมากเลยค่ะแต่พอหลังจากอาทิตย์แรกไปก็นุ่นก็ไปหาซื้อหนังสือมาอ่าน ว่าเออเรื่องราวเป็นยังไงอย่างน้อยคือมันอาจจะไม่ได้เหมือนในในบทในปัจจุบันนี้แต่ว่าเราก็จะได้โครงเรื่องทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะตัวพระเอกนางเอกจะเป็นทั้งตัวเออในครอบครัวพ่อเราน้องเราเพราะว่าคือคือนางเอกเองเนี่ยไม่มีแม่และมีพี่น้องสามคนคือความละมุนของตัวละครเนี้ยมัน มันก็เหมือนมีความเป็นแม่ที่ดูแลน้องอีกสองคนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่แบบมันต้องมีข้างในเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะอืม
เหมือนตอนนี้พี่นุ่นรับละครต่อกันเลยถูกไหมคะว่า
ก็เป็นจังหวะพอดีมากกว่าค่ะ
นุ่นพี่ขออนุญาตถามนิดนึงเราซีเรียสไหมกับคนที่กับการที่คนมองว่าเอ้ยเป็นการมาเสียบแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ไม่ค่ะจริงๆนุ่นก็มาแทนหลายเรื่องแล้ว <laughs> ไม่ใช่เรื่องแรกค่ะคือในการผลิตละครในแต่ละครั้งคือมันก็คงมีในเรื่องราวต่างๆว่า ว่าเอ้ยคนนี้อาจจะไม่สะดวกแล้วหรือบางคนถ่ายไปแล้วก็ยังเปลี่ยนก็อะไรมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะแต่ว่าณวันนี้นุ่นมีโอกาสได้มาทำหน้าที่ตรงนี้นุ่นก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
แล้วเราคาดหวังอะไรยังไงไหมกับความเป็นรีเมคแล้วเวอร์ชันที่แล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าโอ้โหโด่งดังอยู่เหมือนกันเลยทีเดียว
นุ่นเล่นละครรีเมคมาหลายเรื่องมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีคนชอบไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือเรื่องนี้คือพี่หน่อยเองก็เต็มที่มากพี่เคนเข้ามาช่วยในเรื่องของในเรื่องของหลังบ้านเยอะแล้วก็แล้วก็คือมันสมัยใหม่อ่ะมันร่วมสมัยในในเรื่องของภาพในเรื่องของแสงในเรื่องของบทอะไรเงี้ยค่ะก็ดีค่ะ
พี่ชมพู่ได้โทรมาแสดงความยินดีแล้วนะครับแบบว่ามาเสียบแทนมามารับบทแทน
ไม่ไม่ได้คุยกันค่ะค่ะ
เออ
เวลาต้องมาแทนแบบนี้ต้องมีการจัดคิวอะไรอย่างเงี้ยนะ ยากลำบากมากนะนุ่น
เอ่อโชคดีที่เป็นคิวจันทร์อังคารพุธ ซึ่งก็ไม่ได้นุ่นไม่ได้ติดเพราะนุ่นเพิ่งปิดละครเรื่องหนึ่งไปอะไรเงี้ยค่ะปิดได้สองอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะอืม
คิวเราว่า
ค่ะตอนนี้มีละครหลายเรื่องไหมคะ
เรื่องเดียวค่ะ
ค่ะทำไมถึงรับแค่เรื่องเดียวอะตอนนี้
ก็ทำไปเรื่องจริงๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะรับละครครึ่งปีหลังด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยรับอะไรเงี้ยค่ะก็ก็อยากพักแล้วก็อยากทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะก็ ก็นี่ค่ะพอมีจังหวะพอดีแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโอกาสอะไรเงี้ยค่ะที่เข้ามาอืม
ก็เลยไม่ได้พักเลย
<laughs> ก็ยังมีวันได้พักบ้างอยู่ในแบบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วแผนแผนแผนที่ว่าจะพักนี่คือโยกไปเป็นต้นปีหน้าหรือไง
แผน
ไม่ก็คือที่ว่าเราอยากพักยาว
ก็คือเดี๋ยวมีอย่างอื่นต้องทำอะไรเงี้ยค่ะธุรกิจต่างๆที่ที่ทำทำมาทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องแบบ ก็ต้องมีเวลาให้มันเต็มที่ด้วยอะไรเงี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ย
พี่ตอดว่าไงบ้างคะรับงานต่อเนื่องตลอดเลย
ไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะก็แค่แค่บอกให้เขาฟังอะไรเงี้ยค่ะว่าเออเดี๋ยวจะมีเล่นละครนะอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เราได้บอกไหมว่าอยู่ดีอันนี้กระทันหันเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คุยค่ะก็คุยก็คุยเพราะว่าแป๊บเดียวเราก็เราเริ่มถ่ายเลยปกติเราต้องแบบเป็นเดือนอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้เชิงว่าขออนุญาตใช่ไหมฮะ
แจ้งให้ทราบ แจ้งให้ทราบ
<laughs> ไอะอย่างพี่ชมเขาแบบเพื่อจะหยุดไปมีน้องเหรอฮะเราจบเรื่องนี้แล้วจะหยุดไปแบบความ
เออ
คือเรายังไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะมีตอนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะคุณแม่
เออ
หลายคนลุ้นนะนุ่นนะนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่รุ่นนุ่นก็ยัง
ยังลุ้นกันอีกเหรอคะ
ลุ้นอ่ะ
ก็ชีวิตตอนนี้ก็ happy ดีค่ะมีความสุขดีนี่ก็
จริงๆยังไม่ได้
มาที่นี่ก็เลยไม่ได้ไปญี่ปุ่นเนี่ยอด
จริงๆไม่ได้มี plan มีน้องเร็วๆนี้
ค่ะก็อย่างที่บอกก็ตอบได้วันวันเนี้ยแค่ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆตอนแรกตั้งใจจะพักพี่นุ่นมีโปรแกรมอะไรพิเศษกับพี่ตอดไหมคะที่ต้องพอมารับงานเราต้องเลื่อนออกไปอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีก็มีแต่แบบเอ่อทริปที่จะไปเชียร์เขาไปแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ตอนนี้เขาก็อยู่ญี่ปุ่น
อืม
ก็ไม่ได้ไป
ก็ เขารู้สึกเสียดายหรือยังไงไหมเราไม่ได้ไปด้วยเลยต้องมารับงาน
ไม่ค่ะเข้าใจเข้าใจค่ะเราเข้าใจเพราะว่าร้อนด้วยอะตอนนี้
ส่งกำลังใจไปเชียร์เขาอะไรยังไง
ใช่ค่ะก็โทรคุยกันทุกวัน
แต่ช่วงนี้อยู่กับเด็กๆบ่อยฮะ
เต็มไปหมดเลยค่ะ
คือหลายคนก็แบบเอ้ยหรืออยากจะมีแล้วหรือเปล่าทำไมแบบต้องอยู่กับเด็กบ่อย
คือว่างไงเด็กๆก็เลยมาเล่นด้วยอืม
โดนถามเรื่อง
ๆแค่นั้นใช่ไหมฮะ
โดนถามเรื่องมีน้องบ่อยๆพี่นุ่นรู้สึกไงบ้างมัน
แต่เบื่อหรือเปล่าล่ะที่ตอบได้แบบเนี้ย
รู้สึกว่าโดนจี้ไหมเออ โดนจี้โดนอะไร
<laughs> คือนักข่าวอาจจะเบื่อก็ได้นะด้วยคำตอบเดิมๆก็ไม่ค่ะขอบคุณขอบคุณมากกว่าที่ทุกคนแบบลุ้นแล้วก็แบบอยากเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
วันหนึ่งความ
อย่างตอนนี้จะเห็นพี่นุ่นลงรูปกับพี่ตอดเยอะขึ้นหลายคนมองว่าแต่ก่อนหน้านี้มีข่าวสยบข่าวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องเอ่ออย่างล่าสุดเป็น Family อะไรเงี้ยค่ะเป็นวันเกิดคุณพ่อก็มีถ่ายรูปกันเขาไม่ชอบถ่ายรูปค่ะนักข่าวยังถ่ายไม่ค่อยได้เลย <laughs> นี่
แล้วทำไมงานนี้เขาถึงตัดสินใจถ่ายอะครับหรือว่าเป็นวันเกิดคุณ
เขา วันเกิด
มันเกิดพอ
พ่อ
<laughs> วันเกิดค่ะก็ถ่ายรูป Family ถ่าย
อืมคุณพ่อว่าไงบ้างฮะ
ครอบครัว ไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่ได้ว่าอะไรเลย
คุณพ่อไม่ได้ของขวัญวันเกิดอะไรใช่ไหม
ขอ
คุณพ่อได้จักรยานค่ะ
อ๋อ
ไม่ขอหลานไม่ขออะไร
ไม่มีค่ะ
พี่นุ่นมีทั้งงานละครมีทั้งธุรกิจตอนนี้ดูแลตัวเองยังไงบ้างยังเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
โอ้ไม่ขนาดนั้น <laughs> ก็คือนุ่นรู้ว่าอาชีพนักแสดงมันก็คงไม่ได้แบบยาวอย่างมากนุ่นคงอีกสักสองปีมั้ง ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนจ้างหรือเปล่าต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็พยายามนึกว่าการทำธุรกิจมันคือการมองหาอนาคตที่เราอาจจะแบบ ต่อยอดในการทำงานบันเทิงที่มันอาจจะไม่ได้มีอยู่ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นุ่น
อืม
แล้วดูแลตัวเองแล้ว
พี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ต๊อดเอ่อบริจาครถป้ายแดงให้กับแท็กซี่ อันนั้นเราได้ทราบเรื่องหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ทราบค่ะทราบจริงๆเขาบริจาคมาเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วเขาก็มีมูลนิธิของปิติภิรมย์ภักดีอยู่แล้วแล้วเขาก็แบบ พาบริจาคไปแบบโรงเรียนในทุกๆเดือนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นุ่นว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะก็น่าชื่นชมแล้วก็ มันก็ไม่ใช่เป็นเคสแรกอะไรเงี้ยค่ะอย่างคุณพ่อเองก็บริจาครถให้กับพี่ท็อป พี่ท็อปอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเอาไปช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยค่ะดีค่ะก็จะได้เป็นการกระตุ้นให้คนแบบ ที่มีมากกว่าคนอื่นก็จะได้แบบมาช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่คนก็เลยชื่นชมไงแบบว่าโอ้โหแบบมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกภูมิใจแทนสามีเราไหมคะ
ภูมิใจค่ะบริจาคมาทางนี้บ้าง <laughs> ไม่เขาก็ดูแลเขาดูแลทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นนุ่นเพื่อนนุ่นหรือแบบเพื่อนๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมติเราทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเอาเพื่อนๆเรามาช่วยกันทำงานมาช่วยกันดูอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่การช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยค่ะอืม
พี่นุ่นคะแต่บางกระแสก็อาจจะมองว่าพี่ต๊อดแบบออกมาสร้างกระแสว่าช่วงที่ผ่านมาพีคพีคบ่อยอะไรอย่างนี้
แล้วแต่คนคิดมากกว่าค่ะคือถ้าเราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวใครแต่ว่าคนที่ว่าเนี่ยเขาได้มีโอกาสได้ทำแบบนี้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นว่าต้องทำเยอะ แค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยร่วมๆกันมันก็จะช่วยคนอื่นได้ค่ะ
รู้สึกไงที่แบบภาพพี่ต๊อดออกมามันหลายคนอาจจะไม่เข้าใจแล้วมองว่าพี่ต๊อดแบบเป็นคนแรงเป็นคนต้องตอบโต้
อุ้ยเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
<laughs>
<laughs> เขาเป็นตัวเขาแบบนี้ค่ะค่ะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนว่าเขาเข้าใจค่ะ
อืมแต่จริงๆพี่ต๊อดแบบเป็นคนแบบคนดีสำหรับทุกคนอยู่แล้ว
คือเขาไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีอ่ะไม่ได้ไปก่ออาชญากรรมไม่ได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยนุ่นว่ามันก็
<laughs>
มันก็เป็นตัวเขาอ่ะเราก็ต้องรู้จักเขาในแบบที่เขาอะไรเงี้ยเป็นแล้วเขาก็จะบอกเสมอว่าเขาไม่ใช่ดารา
อ่า
อืมเขาก็เป็นคนคนนึงอะไรเงี้ยค่ะ